สวัสดีค่ะ ยุ้ยค่ะ
มี
สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นท่าบริหาร
โฆษณาน้ำมันดีเซล
คลายเบื้องต้นสำหรับผู้ที่มีอาการปวดหัวเข่านะคะ
โคโซ
ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากการที่หลังจากที่เรานวดนะคะ
ให้คนฟังรู้สึกถึงความสะอาด
ค่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ไม่มีตะกอนสะอาดใส แค่เติมเอสโซดีเซลรถคุณก็จะรู้สึกถึงความสะอาดใสแต่ในส่วนของเครื่องยนต์นั้น
ค่ะจะเป็นการบริหารนะคะช่วงหัวเข่านะคะ
พี่ค่ะ
โดยจะเป็นการดึงกล้ามเนื้อเข้ามาหาตัวนะคะ
เคลียร์นะคะ
แบบนี้นะคะ ดึงกล้ามเนื้อเพื่อเป็นการออกกำลังกายนะคะ ของกล้ามเนื้อบริเวณหัวเข่านะคะ ทำประมาณ 20-30 รอบได้เลยนะคะ ค่ะ ท่าต่อไปนะคะ <laughs> สักครู่นะ ค่ะ จะเป็นการหมุนนะคะ เราเอามือวางไว้ที่หัวเข่านะคะ หมุนรอบหัวเข่า หมุนช้าๆนะคะ อย่าเร็วนะคะ หมุนช้าๆนะคะ ประมาณ 20 ครั้งนะคะ และท่าต่อไปค่ะ แบบนี้นะคะ ข้างละ 20 ครั้งนะคะ ค่ะ ข้างละ 20 ครั้งนะคะ เป็นการบริหารหัวเข่านะคะ โอเคค่ะ ก็จะมีทั้งหมด3รอบ3ท่าบริหารด้วยกันนะคะ ค่ะ ใครที่มีอาการปวดหัวเข่าอยู่นะคะ ก็ให้ลองฝึกทำดูบ่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการคลายกล้ามเนื้อนะคะ หลังจากที่เรานวดเสร็จแล้ว เราก็มาบริหารหัวเข่านะคะ ค่ะ ค่ะ สำหรับผู้ที่มีอาการปวดหัวเข่านะคะ ยุ้ยก็มีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะ นี่ก็คือบีโนนะคะ ที่ช่วยคลายอาการปวดตามข้อกระดูกต่างๆนะคะ การอักเสบของเอ็นข้อต่อต่างๆนะคะ ไม่ว่าจากการเล่นกีฬานะคะ หรือว่า สำหรับผู้ที่มีอาการเป็นโรคเกาต์ค่ะ ปวดแสบปวดร้อนนะคะ ค่ะ ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์นะคะ หรือว่า อยากที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็สามารถทัก inbox มาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ